สวัสดีครับ บ้านบูมบิกครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ ยี่ห้อ YD นะครับ ซูเปอร์ฮีโร่ครับผม สำหรับงาน fig ชุดนี้นะครับผมจะเป็น fig ขนาดปกติอ่าขนาดพิเศษนะครับผม คือ fig เนี่ยจะมีขนาดที่โตกว่า fig ขนาดปกตินะครับ สังเกตจากตัว fig ที่ผมวางให้เปรียบเทียบนะครับผม ต่อไปเรามาดูกันที่ตัว fig กันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นไอรอนแมนนะครับผม สกรีนไม่คมนะครับ ส่วนข้อมือครับ ข้อมือขยับไม่ได้นะครับ โรงงานขึ้นรูปมาจากโรงงานเลยนะครับผม สกรีนมีแค่ส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนหัวเป็นสีแดงนะครับผม งานค่อนข้างจะเป็นงานคุณภาพต่ำนะครับ ครับผมต่อไปไปดูกันที่ตัวของทอนะครับ ตัวของทอเหมือนกันครับผม ส่วนหัวเนี่ยครับ จะเป็นสีเดียวกับส่วนลำตัวนะครับผม นะครับ ส่วนแขนเหมือนกันนะครับ ขึ้นรูปมาจากโรงงานนะครับ ด้านหลัง สังเกตคุณภาพของเนื้อพลาสติกนะครับ จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่า ส่วนส่วนชิ้นงานเนี่ยครับ ลบเหลี่ยมลบคมมาค่อนข้างได้ ได้ดีพอสมควรนะครับผมไม่มีจุดที่แบบว่าเล่นแล้วจะเจ็บมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความพิเศษของฟิกชุดนี้นะครับ จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่พิเศษกว่าชุดอื่นๆนะครับผม คือเรื่องขนาดของตัวนะครับ คือมันจะใหญ่กว่าฟิกขนาดปกติเนี่ย เมื่อกี้ที่เทียบให้ดูแล้วนะครับผม แต่ครับ แต่มันจะเล็กกว่าฟิกขนาดที่เหมือนกันนะครับ ให้ผมเอาของอีกยี่ห้อหนึ่งมาให้ดูนะฮะ สังเกตถึงขนาดครับผม สังเกตนะครับ คือขนาดของตัวฟิกเนี่ยนะครับ จะเล็กกว่าบิ๊กฟิกที่เคยออกมารุ่นๆก่อนหน้านี้ครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก่อนหน้านี้ของยี่ห้ออ่าอาจไม่ว่าจะเป็นของ Space Baby Space Baby หรือ เอ็กซ์ ดี นะครับ ตัวสกรีนเนี่ยครับ จะสวยงามนะครับผม แต่ยี่ห้อเนี้ย ตัวส่วนส่วนตัวสกรีนเนี่ยครับต้องปรับปรุงอีกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวอย่างของ Space Baby มาให้ชมนะครับ ว่างานงาน Big Fig รุ่นแบบนี้ครับ งานสวยๆเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับผมตัว Iron Man นะครับ สังเกตความต่างของเรื่องสกรีน เรื่องเนื้อตัวพลาสติกนะครับ จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นทอนะครับของ Space Baby นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะเอาอีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นตัวทอเหมือนกันนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สำหรับงานชุดนี้นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวคือ ถ้าเกิดไม่ใช่สายสะสม หรือว่าซื้อเก็บเป็นยี่ห้อยี่ห้อเนี่ย ผ่านได้ก็ผ่านไปก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นสายสะสมหรือว่า อยากรู้อยากลองเป็นสายม็อกอย่างเงี้ยครับ งานชุดนี้ก็ถือว่า ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผม ก็คือไม่ถึงขนาดแย่สุดๆ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่แบบต้องมีไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ